โอมชานติ วันนี้วันที่ 3 เดือนกันยายน ปี 2024 เราจะมาฟังสาระของ Murli ในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกจะต้องไม่รัก ร่างกายที่ไม่บริสุทธิ์ใดๆ เพราะลูกนั้นกำลังจะไปสู่โลกที่บริสุทธิ์ ขอให้มีความรักต่อพ่อผู้เดียว คำถามของ Murli ในวันนี้ ลูกไม่ควรที่จะเบื่ออยู่กับอะไรและทำไม คำตอบลูกจะต้องไม่เบื่อแม้แต่น้อยนิดกับร่างเก่า ของลูกๆเหล่านั้น เพราะร่างเหล่านั้นมีค่ามากๆ ลูกดวงญาณนั่งอยู่ในร่างกายเหล่านั้น และ ได้รับ ลอตเตอรี่ที่ใหญ่โตมากๆ โดยการจดจำพ่อ ถ้าลูกอยู่ในการจดจำของพ่อลูกก็จะได้รับการบำรุงของความสุขอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงมาเป็นหงส์ผู้ที่เลือกอัญมณีแห่งความรู้ตลอดเวลา ให้เลือกไข่มุกเท่านั้นแล้วก็ทิ้งขยะไป ให้หารายได้พันพันล้านเท่าในทุกย่างก้าว แล้วจงมาเป็นผู้ที่มีโชคล้านล้านกำลังสองเท่าจุดที่สองเพื่อที่จะ รับสถานะที่สูงจงมาเป็นครูและรับใช้คนอื่นๆมากมาย จงกลับมาบริสุทธิ์เช่นดอกบัวแล้วทำคนอื่นๆให้เป็นเหมือนกับตัวลูกเองเปลี่ยนหนามให้เป็นดอกไม้ พรของบัพดาขอให้ลูกๆนั้นอยู่อย่างเต็มไปด้วยความเมตตาแล้วจบสิ้นการผันผวนของฉันและของเธอโดยการให้ความรู้สึกเมตตาปรากฏออกมา จากทุกๆเวลาหลายๆดวงญาณถูกจับอยู่ในคลื่นแห่งความสุข เมื่อมีการผันผวนของธรรมชาติแม้แต่น้อยนิด เมื่อมีภัยพิบัติ ดวงญาณมากมายมากๆทรมานและขอความเมตตา เมื่อลูกได้ยินเสียงเรียกของดวงญาณเช่นนั้นให้ความรู้สึกเมตตาของลูกปรากฏออกมา ชุบเลี้ยง รูปแบบที่เต็มไปด้วยความเมตตามีค่าควรสักการะของลูก ทำตัวลูกเองให้สมบูรณ์และโลกแห่งความทุกข์นี้ก็จะจบไป เดี๋ยวนี้ให้กระจายคลื่นแห่งความปรารถนาดีเพื่อการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และการผันผวนของฉันของเธอก็จะจบไป คติพจน์ในวันนี้แทนที่จะพยายามทุบภูเขาของปัญหาด้วยค้อนของความคิดไร้สาระ ให้กระโดดสูงข้ามภูเขานั้น อัจฉะโอมชานติ